ล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วเนาะวันพรุ่งนี้เนาะคุณผู้ชมไปดูนี่ดีกว่าคำชะโนดแต่คราวนี้มีเรื่องแปลกเพราะว่ามีเสียงอีการ้องอยู่ในเกาะคำชะโนดแล้วเขาตีความจินตนาการว่ายังไงไปดูค่ะ
อื
เฮ้ย
อ่ะเป็นยังไง
ม
มันก็ร้องก้าก้าก้าสิ
ใช่หรือเปล่า
อุ๊ย ฟังดี ๆ
อีการ้องแค่กากากาแล้วร้องกาทั้งหมดกี่กา
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังไม่ชัดอะ ขอนับอีกทีได้ไหมอะ?
อ่ะ ฟังใหม่ทุกคน
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมันพูดว่าอะไรมันร้องว่าอะไร
ว่า เอ้ย
อีกาไม่ได้พูดอีการ้อง
มันร้องไงรู้ไหมอ้าโอโออาอาโออา
ไม่อืม กามันจะร้องโออาได้ไงเล่า
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
กามันร้องอ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ย
อุ๊ย จังหวะมาแบบนี้
ใช่ไหม
เออ
คุณได้ยินไหมทำไมดิฉันได้ยินน่ะ
เออดิฉันได้ยินชัดขึ้นอยู่หลังจากฟังรอบสอง
เฮ้ยมัน อะยอมรับมันเสียงมันผิดแปลกจากธรรมชาติที่มันควรจะเป็น
ค่ะ เอาจริงๆปะเฮ้ยไม่แปลก
อ๋อเหรอ
อ้าว
แต่อย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือปกติเนี่ยในเกาะคำชะโนดก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่แล้วนะคะและนี่คือเกาะคำชะโนดดินแดนศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่จังหวัดอุดรธานีคือก่อนหน้านี้เราพาคุณผู้ชมไปบ่อยแต่จากสถานการณ์โควิด
อืม ครับ
สิบเก้า ก็เลยมีการปิดตัวไปบ้างอะ
ครับ
วันนี้ได้รับความสนใจอย่างมากอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายๆคนเนี่ยสาธุชนเขาก็จะเดินทางไปที่นี่กันไปขอพรขอโชคขอลาภนี่แหละค่ะระหว่างที่เดินทางไปตรงบริเวณศาลน่ะจะมีสะพานทางเดินแล้วมีเสียงอีการ้องตลอดเลย
เออ
แล้วผู้ที่พากล่าวนำกราบที่ศาลนั่นนะคะเขาบอกว่ามีอีการ้องแบบนี้มาสี่วันแล้วเนี่ยเขาจำบอกว่าอีกาเนี่ยร้องมาสี่วันแล้วนะ
สี่วัน
โอ้โฮ
อืม
บางคนได้ยินเสียงอีกาเขาบอกว่าอีการ้องว่า
ว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
อืม
ก็มันก็ไม่แปลกถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็ใช่ไงก็คุณได้ยินแปลกอ๋อที่ฉันได้ยินว่าอ้าวอ้าวอ้าว
เออแบบนั้นนะ
ก็ไม่แปลกอีกาก็ต้องร้องแบบนี้แต่เขาก็มีความเชื่อและจินตนาการและตีความหมายกันไปว่า
เออ ว่า
พ่อปู่แม่ย่าจะมาให้โชคไหมล่ะ
เฮ้ย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแต่ละคนอาจจะได้ยินไม่เหมือนกัน
โอ้
ค่ะ
อย่างคุณชนะคุณได้ยินอะไร
จริงนะ ผมเป็นอ้าโอกอ้าโอกอ้าโอกอ้า
เออนั่นน่ะคุณก็จะได้ยินแบบนี้
เออ
เออ
ค่ะ
ดิฉันได้ยินแบบหนึ่งแต่แต่ละคนก็ได้ยินแตกต่างกันไป
อ
เออ
มาดูตรงนี้ดีกว่าโต๊ะลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด
า
นี่
มีชาวสุรินทร์คนนึงนะคะเอาสิ่งของมาแก้บนหลังจากที่เขาเนี่ยสมหวังตามที่ขอและก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วย
อืม โอ้
เห็นไหมใครๆก็จุดธูปเสี่ยงทายดิฉันก็จุดอยากลองปรากฏก็ออกมาแบบนี้
ใช่ นี่
เออ
ชัดเจนดูกันไปนะจ๊ะคุณคะแต่พอจุดปั๊บวิ่งไปดูแผงลอตเตอรี่หน่อยหน้าวัดอะหน้า
โอ้ เป็นยังไงๆ
เออ
เกาะคำชะโนดก็จะ
ยังไง
ค่ะ
มีแผง ตัวเลขที่ขายดีอ่ะ
อืม
หมดเกลี้ยงไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
คือเลขที่มีคนตีความจากเสียงร้องของอีกา
เออ
อ๋อ
เนี่ย
อุ้ย
มันหมดแทบจะทุกแผงเลย
อุ๊ย
โอ
อุ๊
ทำไมเขา
้
ย
ถึงได้ยินไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ย
เนาะ
มันก็แค่เสียงของอีการ้องว่า
อ้า
อ้าวอ้าวอ้า
อ้า เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ขนลุก
เฮ้ยคุณคุณขนลุกเหรอ
ขนลุก ดิฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงสิ่งเร้นลับอะไรบางอย่าง
โอ
มันจะมีความมืดเข้ามาที่ช่องเรา
้ <laughs>